สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง Buffaloes Thailand แฟนเพจนายฮ้อยซีแปดนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับทางควายเผือกหรือควายดอนเฮานะครับมื้อนี้มีหกตัว มาร่วมกันแล้วนะครับมาร่วมกันเดี๋ยวนายฮ้อยซีแปดจะจับใส่กล่องให้ได้ทั้งหกตัวเลยนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทาง Buffaloes Thailand แฟนเพจนายฮ้อยซีแปดเฮาไว้นะครับ อาซาชัดๆแล้วนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับผม
เปิดไว้หลายพันใดไอ้
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับเดี๋ยวผมขอทายเบิ้งว่าเนี่ยไอ้ครับผมนี่ไอ้กล้วยนะ <laughs> ครับผมกำลังดูดนมเลยนะครับดูดนมเลยไอ้เพิ่นว่าท้องพอฝูงนะ พอฝูงดอนนะไอ้นะ นะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท แหม่อ่างใหญ่ๆเลยนะไอ้นะได้ได้วัดความสูงให้พี่น้องไปไอ้
บ่ได้วัด
บ่ได้วัดนะครับ ประมาณร้อยสามสิบนี่แหละ เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเบิ้งลูกเลยนะครับ
สามสิบบวกอยู่
ร้อยสามสิบบวกด้วย ครับลูกมันได้ประมาณจักเดือนไหน
สามเดือนครับ
สามเดือนเดี๋ยวผมขอแพนเบิ้งเม็ดสีมันชัดๆนะแต่ว่าตัวลูกนี่เกลี้ยงดีครับ
เที่ยงครับ
ครับผม สวยๆงามๆเลยนะ ถือแข้งแบ่งปันกันไปนะไอ้เนาะราคาห้องไว้ให้ต่อละหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทพอ บ้านๆคุ้มฝูงมานะไอ้เนาะ เอาผมขอเบอร์ฝากพ่อแม่พี่น้องนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
ห้าแปดศูนย์ห้า
ห้าแปดศูนย์ห้าในห้อย
ลังครับผม
ห้อยลังนะครับขอบคุณห้อยลังหลายๆนะครับทั้งไล่สดทั้งตัดต่อเลยมือนี่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท ไปถ่ายทำนำกันแล้วนะครับจุดหนึ่งจับใส่กล้องอีกห้าพ่อแม่พี่น้องว่าได้เบิ้งนะครับอาสวัสดีครับ ท้องได้จักเดือนแล้วบ่เนี่ย
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือนนะครับห้องไว้
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าสามแสนห้านะครับครับ
โตมันเป็นบ่มพันล้าน
ตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ครับข้างในเป็นมังกรขาว
ทางในเป็นมังกรขาวนะครับทางในเป็นมังกรขาว
รับประกันทอง
รับประกันทองนะอาเนาะสูงหลายปันใดบัดนี้
ไอ้สามห้าประมาณสามสี่สามห้าบ่เกินนี่ครับบ่บ่ต่ำนี่ครับบ่ต่ำ
ร้อย เออครับผม บ่ต่ำก็ร้อยสามสิบสี่ร้อยสามสิบห้านะครับครับผมจุดนี้เขาถ่ายไปคลิปก่อนแล้วนะครับย้ำอีกเทื่อห้าพ่อแม่พี่น้องบ่ใจเบิ้งเห็นคลิปนี้นะครับ
รับประกันตำหนิทุกอย่าง
รับประกันตามนี้ขาตกขาถอนหมดลูกออก
ฟันน้ำนมอยู่ครับสองปีน้อย
ฟันนมนมอยู่ บางหันผมซ่องเห็นอยู่เด้บางผมไหลสด ขอเบิ้งแขวแน่ยี่ละ
ๆงามคือดอนตัว
นะครับ อืม สามสิบห้าราคาเก่าคือเก่านะพ่อนะ
ครับ
เอาพ่อผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
ห้าศูนย์หกสี่พ่อเอ๋ย
หา พอเวยนะครับขอบคุณพอเวยหลายๆนะครับ ลังการเลยนะครับทีมกล้วยดอนเฮามือนี่หกตัวเด็ดๆอยู่ชุดนี้ละเดี๋ยว ชุด <laughs> ครับผม เดี๋ยวรอรถสักครู่หนึ่งครับ เปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
สามสิบสามครับ
สามสิบสามนะครับสามสิบสาม ท้องกี่เดือนนะพ่อ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนท้องตัวไหนไว้
เพิ่มจูเนียร์ครับผม
ท้องเบิ้มจูเนียร์ไว้นะครับท้องท้องเบิ้ม
รับประกันท้องตรวจท้องใหม่ได้
รับประกันท้อง ตรวจอุลตราซาวด์มายัง
ตรวจเรียบร้อยครับ
ตรวจเรียบร้อยมีมีใบตรวจมีอะไรเรียบร้อยนะครับ
ตรวจใหม่อีกครั้งก็ได้ครับ
ตรวจใหม่อีกครั้งก็ได้นะครับ ครับสูงสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้านะให้ลูกกี่กี่ตัวแล้ว
ลูกแรกครับผม
ลูกแรก
เพิ่งฟันสองคู่ครับ
อ๋อเพิ่งฟันสองคู่นะครับเพิ่งฟันสองคู่
ลูกแรก
ครับ ตัวกิ่งงามอีหลีนะครับตัวกิ่งผมเบิ้ง เอิกมะพร้าวให้น้ำนะครับนะครับ เพื่อนเพื่อนบอกมาไหมว่าตัวนี้ลูกใคร
มันเป็นสายอุดรครับ
อ๋อสายเพชรอุดร
ครับผม ควายก็ของลุงข้างบ้านเนี่ยนะครับ
ครับผม สวยๆเลยนะครับชุดนี้ รับประกันทองรับประกันทุกอย่างนะครับราคาสามแสนนะครับ ชุดนี้สวยจัดประหลัดบอกเลยพ่อผมขอเบอร์ฝากพี่ฝากน้องทางบัฟฟาโล
เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
ห้าห้าสอง
ห้าห้าสอง
หนึ่งหกสองห้า
หนึ่งหกสองห้าในห้อย
ไก่ครับผม
ห้อยไก่นะครับ
อยู่บ้านสำราญครับผม
ตำบล
อาจสามารถ
อำเภออาจสามารถนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนี่ยครับขอบคุณทีมงานหอยไก่หลายๆนะครับให้นายหอยซี่แปดเมื่อกี้กำลังจิจูงขึ้นรถรบกวนกลับมาใหม่นะครับสวยๆเลย
อาจสามารถ
บรรดายูทูบเบอร์ต้องมาจอดที่โต๊ะนี้แท้ละมือนี่สามสี่ช่องบ่หลุดนะครับไผลงกวนได้กวนได้อมือนี้ <laughs> บ่ได้นะครับจบบ่ได้แม่ลูกว่าไอ้
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกดอลูกตัวเมีย
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้นะครับลูกตัวผู้
ลูกมังกรเขา
ลูกมังกรขาวลูกมังกรขาวแสดงว่าพอเดียวกันกับในท้องตัวนั้นนะครับ
จักเลยครับผมจะ
ครับผม
อันนี้
ราคาไอ้
ราคาเปิดไปแม่ลูกนี่แสนเจ็ดหมื่นบาทครับ
แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทแม่ขึ้นไปไอ้
แม่ผมสับเจ้าสั้นหน่อยครับ
แม่ทับเจ้าสั้นไว้นะไอ้นะ
ยาได้สิบกว่ามือครับเพราะว่า
อืม
ง่ายมาอยู่ขอบผมนี่ก็ขึ้นนะก็จะว่ามันซ่อมยากมันขึ้นนิ่ง
อืม ครับผมมันขึ้นนิ่ง
แม่มันยาก
ไอ้เลยจัดเจ้าสั้นไปแล้วนะครับ
แม่นครับผมเห็นน้ำมันดอก
อืม ว่าควายว่าขึ้นรถทางที่หลัง
หางเล็บดีครับหางตัวหางามดี
หางพัวหางามดีเล็บดีนะไอ้นะ
ครับผม
ครับ ชุดนี้เด็ดเด็ดเลยนะครับมือนี้ควายดอนเฮามือนี้มีอยู่หกตัว
ราคามาเลี้ยงให้เพิ่นหรอก
ครับผม ได้สองตัว
สองตัวครับ
สองตัวครับผม
ข้าย่อมเยา
ผมอยากเห็นลูกมัน <laughs> ครับผม
ลูกงามหมดเลยว่างเขาก็งามครับเขากลมงามเลยครับ
ครับผม อืมเชียงเชียงเด้ผมเห็น
เชื่องครับเชื่องครับ
ผมเห็นมือแรกรูปได้ข้ามได้ปกติควายมันเป็นตะยานนะครับผู้ใดเห็นมันมีเขามีอย่างแต่ว่าเขาเอามาแล้วมันรูปได้ข้ามได้นะไอ้ายนะ
แม่นครับโหครับ
ครับผมชุดดำได้ไอ้ายผมลงคลิปนะ
กินยา ชุดดำนี่ เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ่มพันล้าน
ผมเปิดไว้แสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
แสนสองหมื่นทางดอน
ตอนนี้เปิดไว้แสนเจ็ดหมื่นครับ
แสนเจ็ดหมื่นกับแสนสองสามแสน
ครับ
มีท่อน
ครับครับครับ
นี่ครับผมสามแสนมีท่อนนะครับ สิมาชุดนี้ก็ได้นะครับขอจบถ่ายคลิปน้ำกันกับคลิปกล้วยดอนไปเลยเพราะว่าเป็นเจ้าเดียวนะ
ครับ ครับ
แสนสองนะ
แสนสองหมื่นห้าพันบาทครับ
แสนสองหมื่นห้าพัน
ครับผม
ครับผม สวยๆเลยนะครับมัน
แม่สูงร้อยสามสิบเก้าครับ
แม่สูงร้อยสามสิบเก้าลูกลูกหยังก่อนเนี่ย
ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านนะครับเบิ่มพันล้านตำนานที่มีลมหายใจนี่แหละมาตลาดร้อยเอ็ดต้องเห็นแท้ละลูกเบิ่มพันล้านบ่หลุดจากเถื่อนะครับ
หน้าเขาดีครับครับ
หน้าเขาดี
เอาไปไว้ไปอีหลาไปพ่อเป็นรัดเป็นรัดนะครับ
ครับผม สวยๆเลย เสียดายนะครับเสียดายมือนี้จืนแหน่จักหน่อยผมบ่ได้ใส่บูทมานี่ครับงามๆเลยนะครับมักชุดใดแสนเจ็ดแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับติดต่ออ้ายเพิ่นเบิ้งเบอร์หยังอ้าย
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้า
ห้าห้าหนึ่งสองครับ
ห้าห้าหนึ่งสองในห้อย
ห้อยดวงครับ
ห้อยดวงนะครับขอบคุณหลายๆเนาะอ้ายเนาะให้ทายทำน้ำกันนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
แล้วนะครับทีมงานคุ้ยดอนมือนี้มีอยู่หกตัวนี่แหละเพิ่นจูงมาร่วมกันให้พ่อแม่พี่น้องเห็นถ่ายคลิปเลยนะครับ ชุดแสนกว่าบาทชุดสามแสนหาก็มีนะครับนี่ครับหกตัว ฝากพ่อแม่พี่น้องถ่ายคลิปทางแฟนเพจ Buffalo Thailand แฟนเพจในห้อยซี่แปดนะครับหาจังใดกับพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปนะครับได้ราคาดีๆยังสี่กะสิทายทำฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยๆกดติดตามให้น้ำแน่นะครับ